มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รอรับพรุ่งนี้ คลังเตรียมโอนเราชนะงวดเพิ่มพิเศษ รวม 2,000 บาท รอรับพรุ่งนี้นะคะ คลังเตรียมโอนเราชนะค่ะ งวดเพิ่มพิเศษ รวมเงิน 2,000 บาท ส่วนม33 เรารักกันนะคะ เริ่มโอน 24 พฤษภาคม 64 ทุกโครงการสะสมยอดใช้จ่ายได้ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นี้ค่ะ หลังจากที่ประชุมครม.นะคะ มีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกเดือนเมษายน เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โดยเพิ่มวงเงินให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะ และม33 เรารักกันอีก คนละ 2,000 บาท แบ่งจ่าย 2 งวดนะคะ งวดละ 1,000 บาทดังนี้ค่ะ สำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินของทั้ง 2 โครงการมีดังนี้นะคะ โครงการเราชนะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 20 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท และวันที่ 27 พฤษภาคม 64 อีก 1,000 บาทนะคะ โครงการเราชนะโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ 21 พฤษภาคม 64 โอนจำนวน 1,000 บาท และวันที่ 28 พฤษภาคม 64 จำนวนเงิน 1,000 บาทค่ะ โครงการเราชนะโอนเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ วันที่ 21 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท และโอนอีกครั้งวันที่ 28 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทค่ะ และโครงการม33 เรารักกันนะคะ โอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังวันที่ 24 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท และวันที่ 31 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทค่ะ โดยทุกโครงการสามารถสะสมใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นอกจากนี้กระทรวงการคลังยังเตรียมดำเนินการอีก 4 มาตรการหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะคะ โดยจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม 64 ได้แก่ คนละครึ่งเฟส 3 โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ซึ่งทั้ง 4 มาตรการดังกล่าวนะคะ ประชาชนสามารถเลือกเข้าร่วมได้เพียง 1 คนต่อ 1 โครงการเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ